โอ้โห <laughs> damage ไม่ลงเลย <laughs> โอเค ดูเนี่ยลุกดูเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้โห เอา เอา <laughs> โอ้โห โอ้โห ได้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> โอเค ไอ้ ผมเดินนำเองอย่าแย่งซีน เว้ย โอเค มา โอ้โอเคโอเค <laughs> ลูกกลมๆเพียบเลย เอาดิเอาดิเอามา อดชาเอาก็เลยยิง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 เลยยิงเลยยิงเลยเออนั่นแหละยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเออนั่นแหละนั่นแหละหือไม่ตายหรอกเลือดเยอะขนาดเนี้ย ดูเอลดาว <laughs> อีกลูกอีกลูกลูกเอา ว้าวไม่โดน damage ด้วย ไปไหนวะ โอเควิ่งไกลไปนิดนึง มาต่อ มาเอดาวกัดมากัดมา กัดมากัดมา โอ้โหไม่กัดว่าเสียดาย เอาเข้าไป โอ้โห เลือดไม่ลดบอกเลย <laughs> เอา <laughs> โอ้ยอยากฟิน โอ้เยี่ยม very nice เย้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ขอบคุณครับโอ้ได้คลิปได้ดีเลยหนึ่งคลิป นี่เดี๋ยวนะกี่ตานะน่าจะ9มั้งโอเค สะใจดีครับผมกว่าจะเจอแบบนักเวทที่เล่นเป็นน่ะ เล่นเป็นแบบเล่นเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใส่อย่างเดียวอย่างเงี้ยชอบมาก <laughs> <coughs> โอเคใกล้2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวผมต้องเลิกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเควันนี้ สูงสุดของตอนนี้ก็คือ9ตานะครับยังอีกไกลโขเลย กี่ตานะ50ตาอีก41ตานะครับ ถ้างั้นก็โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูกันจนถึงตอนนี้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ